ครับผมไอ้แต่แต่ที่แรกเลยมันมันมันเป็นทางมาจากไหนครับเขาคือจังไดมาเฮ็ดอยู่วางนี่นะ
โอ้สมัยก่อนๆสมัยก่อนๆนี่
เออตั้งแต่สมัย ย่างมาบ่มาหาเห็ดบ่หรือจังไหน
บอบอ มาข้าเจ้ามาเอามาน้ำมัน ทางรถตัดใหม่
โอ
สมัยสัมป้ทานใหม่ในป่าใด
ครับ
แต่สามสิบสี่สิบปีขึ้นหลัง
คือคือที่เฮาเลี้ยวเห็นใหม่ใหญ่ๆน้ำมูนี่ล่ะคือตะกี้คือมันมีทางรถเขามาเอา
แม่น แม่น
เอาลงไปฟังเฮาปุ่นนะ
เอาลงไปฟังเฮ้า
ครับ
คือ ลงเรือพวกลงเรือพวกอันนี้คนที่สัมปทาน
ครับผม
ใหม่ทั้งน้ำปลานะสมัย
สมัยตะกี้เนาะ
สมัยก่อนแม่นครับ
บ้านนี้ก็เลยมีทางมีคลองมา
แม่น วันนี้เขาก็เลื่อย <coughs> ขึ้นมาน้ำทางรถแกไหม
ครับ
มาตักขี้ย่างสมัยก่อนเขาสิรับซื้อน้ำมันย่าง
ครับ
สมัยใหม่ยังหลายอยู่
ครับผม
เดี๋ยวนี้มีมีน้ำมันย่างมีอันนี้บ้านนี้ มาเดียวกันมันอยู่ไกลกับฝั่งลาว
ครับ
เขาเจ้าก็เลื่อย เอากระบองมาขายเอาสัตว์ป่าเอาของอยากของกินพวกพวกของพื้นบ้านนะของ
ครับพวกเฮ็ดพวกอิหยังถึงละมาขาย
แม่น เอามาขายขายอยู่พุ่นอยู่เทิงในด่านตชด
อยู่อยู่ยับไปอีกคุณใกล้ๆพุ่นเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าตัวนั้นมันเป็นฝั่งไทยเนาะ
แม่นนี่ก็ฟังไทยนี่มองอยู่นี่ก็ฟังไทย
ครับมองมองนี่เกิดฝั่งไทย
ก็เลย เป็น จุดแลกเปลี่ยนสินค้าก่อนมันสิเปิดเป็นด่านให้
ครับ ครับบ้านนี้คือได้ชื่อว่าซ่องตะอูครับ
ซองตะอูนี่พ่อใหญ่อูมาเฮ็ดให้อยู่นี่
<laughs> พ่อใหญ่อูพ่อใหญ่อูนี่คือคนลาวหรือคนไทย
แม่น พ่อใหญ่อูนี่คนไทยครับ
คนไทยมาเฮ็ดให้อยู่อี
แม่น
เป็นจังไดต่อบัดนี้ครับ
ก็ เพิ่นก็ผลักดันลงไปได้เจ้าหน้าที่ก็ผลักดันลงไปเพราะว่ามันอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์
อืม
บ่แม่นป่าที่เดี๋ยวเฮ็ดให้เฮ็ดสวนได้ที่กินแต่กี้เขาเจ้าสิเฮ็ดให้เลื่อนลอยอะนะสมัยพ่อสมัยแม่เฮา
ครับ อ๋อคือมาทางเอาอย่างประมาณนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่ามันอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์
แม่น
ชื่อพ่อใหญ่ตะอู
พ่อใหญ่อู
พ่อใหญ่อู
แต่ว่าเพิ่นมาเอื้อนนั่นเพิ่นตาอูนี่คือหมายถึงว่าเอื้อนคนเฒ่านะ
คนเฒ่าเนาะอืม
ก็เลยเอื้อนตาอู
มัน
สมัยก่อนตาอูละเหี่ยวมันสิมีเห็นมันสิมีปลากระสินลงปลาหยังสิขึ้นมานั่น
อ๋อครับครับผมก็ว่าอยู่มันมีต้นไม้แปลกๆบ่แม่นต้นไม้ธรรมชาติบ้านเฮานะ
แม่น เป็นเป็นต้นไม้ที่ที่เขามาปลูกในไร่ที่ที่มันแปลนเลี้ยวนะเขามา
เออ อ๋อครับคือ
กับเจ้าหน้าที่รัฐนี่นะมาปลูก
คือคือตะอูนี่มาเฮ็ดให้อยู่วางหันมาถางป่าอยู่วางหันว่าซั่นเถาะ
แม่นสมัยแต่
อืม
สามสิบสี่สิบปีขึ้นหลังนั่น
ครับ บ้านนี้ก็เลยได้ชื่อว่าซ่องตะอูมาเลย
แม่น
อืมตามทางรถอันอันแก้ไม้ลงไปเนาะ
แม่น
บ้านนี้ฟังเล่าวนี่ก็คือแบบ เขาก็คือจิตตัดใหม่คือกันบ่มันคือ อันนี้ลึกเข้ามาที่หลัง
ตัวนี้ ตัวนี้เขามาที่หลังนี่ครับเขา เขาสิสมัยก่อนน่ะมันหาขี้ย่างคือผมว่านั่น
ครับก็ย่างทาง
เขาเขาก็สิบ้านเฮานี่สิมาซื้อขี้ย่าง
ครับ
ที่เรียกอีหลีนั่น
อืม
มาซื้อขี้ย่างเขาก็หาขี้ย่างขึ้นมาขาย
ครับก็เที่ยวไปเที่ยวเที่ยวมากก็เลยเป็นทางคือกัน
แม่น
โอ้มันเป็นมาอย่างสิเนาะ
ครับซื้อขี้ย่างเอาบ้านเฮาก็รับซื้อขี้ย่างย่ามเฮ็ดก็ซื้อเฮ็ดลงมาขายนะสมัยก่อน
ครับ
ซื้อกระบองซื้อหยังนี่นะ
อื ม
เฮ็ดเป็น <coughs> เหลี่ยมเป็นหยังแล้วกันเอาลงมาขาย
ครับ
เป็นเห็ดเป็น ของป่าธรรมชาตินี่แหละบักทั่วบักแตงบักพริก
ครับผม อันนี้ก็คือเป็นประวัติคร่าวๆเนาะ
เนี่ย
นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อยังก่อนครับผม
พ่อลุงครับ
พ่อลุงซื้อพ่อลุงพ่อลุงเป็นคนไสก่อ
คนบุญลิกครับ
บุณฑริกแล้วก็มาได้เมียอยู่นี่บ่
โอ้ผมนั่นมาแต่ยโส
มาแต่ยโสมาได้เมียอยู่นี่
แม่น
แสดงว่าอ่าเป็นทหารหรือเป็นป่าไม้หรืออย่างครับ
เป็นผู้ซอยครับ
เป็นผู้ซอย
แม่น
ผู้ใหญ่บ้าน
แม่น
ก็เลยมาได้เมียอยู่นี่
แม่น
โอ้มาได้เมียไก่คือกันเนาะครับ
มันก็เฮ็ดไหนแหละล่ะ
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับผม